คริสต์มาสนะครับ Token Draw นะมาใหม่ล่าสุดนะกับเทศกาลแห่งความสุขเทศกาลแห่งการแจก ก็เป็นกิจกรรมที่มีทีเด็ดรางวัลเป็นอะไรน้อง Legendary Number บวก8นะครับเป็นการ์ดอนะเป็นการ์ดอการ์ดอเนี่ยมันเป็นการ์ดอ LN นะสำหรับรางวัลแจ็คพอตนะครับต่ำสุดเป็นฟาวเลอร์โซล่าโกเมสนะครับเชอร์ลิงแฮมอะไรพวกนี้อุ้ยแต่โจโคนี่แพงอยู่นะดีสุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นนี่แหละครับผม R9 นะครับ R9 ตอนนี้ราคาอยู่ที่โอ้โห16 ล้านล้าน ก็กิจกรรมนี้นะครับมันจะมีดีลสุดพิเศษด้วยนะรับส่วนลดนะเมื่อเล่นครั้งแรกคลิกแรกคือมันจะลดราคานะครับผมนี่อย่างตรงนี้ของผมได้ 25% แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมก็แน่นอนว่าเราต้องกดราคาที่มันเยอะๆไว้ก่อนเพราะมันลดเยอะนะครับมันจะได้คุ้มๆนะไปเลยละกันนะครับผมมีการแจ้งเตือนด้วยกูยืนยันที่จะใช้ตังส่วนนี้
นี
อุ้ย
โอ้
่
2เหรียญทองว่ะเราอย่าเพิ่งเครียดมันเพิ่งคลิกแรก
คลิกต่อไปลด10%
คลิกต่อไปลด 10% จัดต่อเลยแล้วกัน
อุ้ย
อุ้ย6
หก
อืม
โอเคนะ
ถือว่ามาเบิ่มๆนะ บอกแล้วคลิกแรกไม่เป็นไรคลิกต่อไปแจ็คพอตเลยเป็นไง2 <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย
เออ
บวก5ไป อุ้ย7
อืม
ก็เยอะนะ
เฮ้ยแต่แดงนี่มัน12นะครับก็ตอนนี้เหลือ 300,000 cash นะน่าจะได้100 ครั้งอีกทีเดียวปะไปครับ
น้อยจัง
7 ว่ะน้อง
อื้อฮือ
เจ็ดโอ้ยเยอะนะมันเยอะนะ
เออว่ะ
หรือปกติวะ
โอเคเดี๋ยวเราต้องทีละ10แล้วว่ะเพราะว่า cash พี่ไม่พอว่ะ อ่ะไม่มา
โอ้ทีละ10ไม่มาเลยวะ
อ่ะมาแล้ว1ทอง2ทอง โอ้โห
อื้อฮือ อื้อฮือ
โอเคอ่ะรับของเราผู้จัดการมาก่อนแล้วกันอันนี้ของเราผู้จัดการผมบอกเลยว่าค่อนข้างลุ้นสนุกนะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นการันตีบวก8ตรงนี้6ถึง8ตรงนี้5ถึง8และตรงนี้การันตีบวก8แต่ว่าเป็น150ตัว EBS นะลุ้นกุลลิตนะครับผมโรนัลโดอะไรพวกนี้นะฮะอองลีตอเลสนะครับผมตรงนี้ก็3ถึง8อันนี้ลุ้นยากนิดนึงแต่ว่ามัน 2,000 นะครับใครที่แบบเติมไม่เยอะมากนะก็แนะนำตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่ก็เติมสัก500ก็น่าจะได้ตรงนี้แล้วนะไอ้การันตีบวก8 97นะครับเราได้ทอง26เลยว่ะน้องมันได้กี่ใบเนี่ย3ว่ะ
โอ้โหก็โอเคนะ
แต่ว่าตรงนี้ถ้าตรงนี้เราเลือกเงินเลยโอ้ยได้85,000คูณ8
120,000
โห120,000นี่คือแสดงว่าเราต้องเปิดใบเนี้ยให้เกิน120,000แลกมาเลยแล้วกันนะไม่ต้องคิดเยอะนะไป นี่ตรงนี้ได้ แลกกันแตกได้เผื่อไว้ตีไคเวิร์ดนะครับผมกันแตกแล้วกันเอานี้แล้วกันนะพี่ว่าเรื่องลุ้นดีนะ3ถึง8เนี่ย
อืมได้ลุ้น
เออเอามาลุ้นเอามาลุ้นเผื่อได้ เติมเงิน FC Online ผ่านเว็บเติมเกม โดยช่วงนี้เติม FC ราคา 1,000 บาท รับเพิ่มอีก 150 บาททันที เพียงแค่เติมปั๊บก็รับปุ๊บไปจัดกันได้เลยนะจ๊ะ ไป เปิดเงินก่อนเลยครับ
130,000
130,000อุ้ย 30,000 โอ้โห จบที่ 220,000 โดยประมาณ
ประมาณ 200,000
ก็เงินเยอะเอาเรื่องนะครับผม ขอแบบเปิดการ์ดเกลือก่อนแล้วกันน้องนะ
DC ไป
DC อิตาลีป่ะกองหลัง
อิตาลี มาดินี่เนสต้า
เนสตามาดินี่
บวก5ไป
บาเลซี่ โอ้โห แล้วการ์ดอย่างดูในรูปอย่างเก่าเลย <laughs> อู้แต่ว่าโมเดลเขาโอเคนะ ผมแบบว่าไม่ได้ล้านมากนะครับ น่าจะเป็นสมัยหนุ่มแอสปลิเกต้าโอ้ราคามันยังดีอยู่นะ DC มันมาใหม่ ต่อมา ขอที่ตรงนี้แล้วกัน ขอเป็น DC DC เท่านั้น โอ้โห
ไฟเย็น แล้วใบต่อไป artwork แล้ว
เอ้ย ไฟวะน้อง
ไฟ
เบลเยียม
ไอ้วะ
ใครวะ โอ้นานนะ
เขาไม่ได้ เป็นโกหรอ
Oh what's my name เอามา ใครเปิด พี่เปิดก่อนแล้วกัน ไป ไฟวะน้อง
มีไฟ LL
เฮ้ย ใครอะเจ้ามูตินโญ่อะ
เอ น่าจะใช่นะผมว่า
โกเมส โอ้โห โกเมส
โอ้ยก็ถือว่าดีนะเริ่มต้นได้ดี
20,000 เออ ดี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 
เดี๋ยวกัน
สัมผัสได้เลยว่าดี คุณกดเปิดเลย กดเปิดเมื่อไหร่ก็ดี เพราะว่าตอนนี้คือบุญกุศลนำพาแล้ว กดเปิดหนึ่งชิ้น
กดเปิด1ชิ้น
ออม
โอ้โห โอเคครับผม มัน150ตัวนะครับใบนี้ นี่ โอ้โห ดีดิ กูไม่คัดแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องคัดนะใบนี้ ใครจะเปิดนะกิจนี้นะครับ ใบนี้ไม่ต้องคัดนะครับ แทบไม่ต้องคัด มันต้องรู้นี่มันออกแบบ top 5เนี่ยเท่านั้นนะครับผม ใครจะเปิด
เดี๋ยวผมก็ได้เนี่ยกดเลขหนึ่งไงจะได้เป็นแพงอันดับหนึ่ง
นี่ คือจุดที่
Okay.
อ่ะ กดเลข1ยังไงต่อ
มัน
แล้วก็ส่งจิตอธิษฐาน
ส่งจิตอธิษฐาน
เอานิ้วชี้แตะหน้าผากแล้วทำมืออีกข้างหนึ่งหมุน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 
หมุนหมุนหมุน
ดิน
โอ้ยสัส เว้ยกูไม่ใช่เบอร์ซิอุส โอ้ย
ไป
ขอไฟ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 
นี่ไงยัง มุดอยู่ไป
ไฟมาน้อง
นี่ไงเปอร์ซิอุส
อุ้ย
อุ้ย
ลูกเบิกเหรอ
ใครวะลุงเบิร์กเหรอ ใช่วะไม่ใช่ด้วย
ใช่ โอ้
115
เบอร์ซิอุสไอ้สัส
โอเคแล้วโอเคแล้ว
เอาการ์ดได้นะ
ใบนี้ก่อนแล้วกันเหมือนเปิดการ์ดดองกันไปเนี้ยเฮ้ย
โอ้
ไปว่ะ
เฮ้ย
แล้วมัน
โอ้โหกูตัว
เฮ้ย เฮ้ยใช่แพ่ง
ใช โอ้โหแพง <laughs> แพงแพงเพิงอะไรอะ <laughs> เอา 20,000นะก็ยังดีกำขี้ดีกว่ากำตด stat 105 ถึง 8อ่ะมาเมลมา
สัมผัสก่อนนะผมคิดก่อน
สัมผัสก่อนโอเค
กดเลยกดเลยกดเลย
เอาก็เลยเอา <laughs> อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยน้อง
เฮ้ย
อิตาลี
เจลลี่
เฮ้ย
เอฟ
เดล
อะไรวะ
โซล่า โซ
เฮ้ย
ใครวะเนี่ย
จบที่ตรงนี้ LN อย่ามาอีก ขอพี่กดที่ขวาบนแล้วกัน ขอเป็นใครก็ได้ บาซ่า แจมแจม
มี2 UCL โอ้ไม่โอ้โห
โอ้ เฮีย อ่ะ ต่อไปใครจะเปิด
ให้น้องชายไปดิน้องชายเขาดิ
ผมก็ได้ผมก็ได้กดแค่เลขหนึ่ง
อ่ะ กดแค่เลขหนึ่ง
เอาพี่ปล่อยอ่ะผมกดออกอ่ะ
เอาพี่ปล่อยอ่ะ
ช้าไป 0.3 วิ
โอ้โห นิดเดียวเองโอ้ยไฟ
นี่อ่ะไฟอ่ะ
บราซิล
บราซิล
อุ้ยลาฟินยาลาฟินยา
กินหญ้าไหม
ลาฟินยา ลาดู
ใช่ไหมโอ้โห
วันนี้มันวันอะไรวะ
ไอ้เหี้ยบอกแปดหลายแสนเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย
เฮ้ย นี่ไงตอเลสมันเพิ่งมา
อ๋อ
อาจจะเป็นอะไรตอเลส อ่ะไป
ไฟมันแรงแล้วคุณไม่รู้อ่ะเนี่ยผมหน้าร้อนหมดแล้วเนี่ย
เอ้ย UCL เยอรมันปีก แซนอาบี้ แปดอุ้ยแปด
แปดอุ้ย เชี่ยว
แซนอาบี้200,000เอ้ยตอนนี้ราคาสูงสุดเรา200,000นะ
ตลาดโลงด้วย
ขายได้ไหมอุ้ยสองเท้าปะโอ้เท้าเดียวเฮ้ยอีกเท้านึงไปไหนวะ
ต้องลบตัวนี้ทิ้งไว้เพื่อรับตัวที่ดีกว่า
โอ้โห
อ๋อพี่ต้องลบตัวนี้จะบ้าเลยไงล่ะโอ้โหเติมเป็นหมื่นเรียลมาดริด ambassador ลุยฟิโก้
จัดไปพี่ชาย
จัดไป บาซ่าสักตัว บาซ่า ฮาโลบา ไปกด ร้อนนะ
ร้อนร้อนอันนี้ร้อนเลย
มาโอ้สปอตไลท์เหรอ
ร้อนเลยร้อนเลย
ปึ๊บอังกฤษ
อังกฤษว่ะ กองกลาง
จูด จูดไป
จุด
จูดไหมไม่ใช่กาลาเกอร์
คาราเกอร์ ไม่ถึงแสนว่ะ
อ้ายเป็นลมเลยเฮ้ยพี่ไปบอกไม่ถึงแสนเนี่ย เฮ้ย
<laughs> ใบสุดท้ายใบนี้พี่ขอสัก500,000ได้ไหมน้อง
ผมอะได้แต่เกมมาได้หรือเปล่าไม่รู้
<laughs> ขอเปิดที่ดอเด็กแล้วกันน้องโดเท่านั้นใบนี้ถึงจะพลิกชีวิตบราซิลสเปนฮอลแลนด์ฝรั่งเศส
เนี่ยเล่า
จัดไป บราซิล
ปึ๊บ
บราซิลก่อนเลย
ไหม
อังกฤษว่ะกองหน้าโอ้
อุ้ยอย่าบอกนะว่า
เฮดดี้เหรอเฮ้ยไม่นะ
อย่าบอกอุ้ย
เอียนไรโอ้600,000อยู่ ไอ้500,000
ไม่เป็นไรพี่จอนเดี๋ยวรอเอ็นไลท์ย้ายมาบาซ่า
อืม
โอเคเดี๋ยวรอเอียนไรย้ายมาบาซ่าทุยไรก็อยู่ประมาณกลางตารางไง กลางค่อนข้างล่างนิดนึง นอกนั้นก็เป็นระดับเทพแล้วประมาณนี้นะครับสำหรับกิจใหม่ <laughs> ลุ้นกันมันๆ
เฮ้ยสวย ตรงขึ้น ชุบชับชุบชับได้ยิง
ยิง โอ้โห เปิดปะ เรียบร้อยมาแล้วหนึ่ง
โนเอลน่าจะเป็นลูกไอซังงี้น่าจะเป็นลูกรักโนเอลไปละ
มาแล้วมาแล้ว
เออ
โอเคนิ่มๆเย็นไร
เรียบร้อย
มันถูกไง
ตินโยป่าเอามาไทเวิร์ด
โอ้ ย เอียนไร
ไร
ยกมา สวย สวย
ได้โอกาสเคลียร์ครับ
โอ้ย ได้อยู่
ยอดเยี่ยม
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เปิดทัดสวย งั้น